เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายได้จัดกิจกรรมงานบุญพิธีถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาวแด่พระภิกษุสามเณร ณ บริเวณบ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิบูลย์นิติธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกาย วาจา ใจ ให้บริสุทธิ์ผ่องใส ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ในพิธีถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาว จากนั้นกัลยาณมิตรลาวัลย์เจียรพัฒนกุล และกัลยาณมิตรกิติยาเลียวธนารัตน์ จะได้นำกล่าวคำถวายปัจจัยสี่ กัลยาณมิตรพรสิทธิ์แต่วนิชและกัลยาณมิตรลัดดา งามจิตนุกูล นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ส่วนกัลยาณมิตรพงศักดิ์แซ่เลี้ยว นำกล่าวคำถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาว ด้านกัลยาณมิตรธนวัฒน์ยิ่งมหิสรานนท์ นำกล่าวคำอธิษฐานจิตถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาว และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ ได้กล่าวให้โอวาทถึงความสำคัญของการถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาว ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล แด่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว และรับพรจากคณะสงฆ์ พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ก็ได้น้อมนำอุปกรณ์เครื่องกันหนาว ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติ ด้วยเห็นว่าฤดูหนาวมาถึง อากาศจะเย็น ทำให้พระภิกษุสามเณรปฏิบัติศาสนกิจได้ลำบาก การได้ถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาวสำหรับพระภิกษุสามเณรนั้น จะช่วยให้ท่านปฏิบัติศาสนกิจได้สะดวกยิ่งขึ้น และในช่วงนี้บุญ News มีบทสัมภาษณ์ของคณะเจ้าภาพที่มาร่วมพิธีถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาวในครั้งนี้ เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
วันนี้รู้สึกปลื้มปิติมีความสุขมากนะคะ ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพถวายเครื่องอุปกรณ์กันหนาวแด่คณะพระภิกษุสงฆ์สามเณร ทั่วไทยเลยนะคะ ซึ่งแบบเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ถึงฤดูหนาวแล้วนะคะ เอ่ออุปกรณ์ทั้งหมดที่เป็นมหาสังฆทานนี้ก็จะนำไปถวายคณะพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะคะ ทุกจังหวัดเลย เพราะว่าทางภาค เอ่อที่อยู่บนเขาบนดอยเนี่ยเอ่ออากาศหนาวมากท่านก็จะได้นำอุปกรณ์เหล่านี้นะคะไปเป็นเครื่องเอ่อกันหนาวให้แก่ท่านแล้วก็บุญอานิสงส์ผลบุญในวันนี้เนี่ยมหาศาลมากนะคะเพราะว่าเราได้ช่วยให้ท่านพระภิกษุและสามเณร ทุกจังหวัดเลยนะคะได้เป็นเครื่องกันหนาวได้ความอบอุ่นเราก็จะได้ ชีวิตเราก็จะได้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ
ตอนนี้พวกเราช่วยกันนะครับอุปกรณ์เครื่องกันหนาวเราพวกเราแกะเลยนะครับแยกส่วนเลย
ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะก็ ขอเชิญนะคะทุกๆปีก็จะมีถวายเครื่องห่มกันหนาวแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกๆปีก็ขอ
แยกชิ้นส่วนนะครับ ได้เลยนะครับเจ้าตัวแกะ
เชิญทุกท่านมาร่วมเป็นเจ้าภาพถวายเป็นมหาสังฆทานกันนะคะ
วันนี้มีความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ไอยี่สิบหกนะครับ ตอนนี้นะครับก็เราจะไปชมสินค้า
ที่ได้มาร่วมในพิธี
ส่วนอุปกรณ์เครื่องกันหนาวนะครับเราไปที่เจยี่
ถวายอุปกรณ์และเครื่องกันหนาวแด่พระภิกษุสงฆ์
เราไปลงไปที่เจยี่สิบเจ็ดแล้วก็แยกชิ้นส่วนด้วยนะครับ
สามเณรวัดพระธรรมกาย นอกจากจะได้ใช้กันในวัดพระธรรมกายแล้ว ทางวัดยังจะจัดส่งให้กับศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมและศูนย์สาขาทั่วประเทศและทั่วโลกด้วยนะคะ วันนี้ขอแบ่งบุญให้กับกัลยาณมิตรทั่วทั้งประเทศทั่วทั้งโลกนะคะ ได้มีส่วนในบุญด้วยกัน การถวายเครื่องกันหนาวเนี่ยก็เป็นอายประเพณีของชาวพุทธเรานะคะ เอ่อ เมื่อถึงฤดูกาลหน้าหนาวแล้วเนี่ย
ก็แจ้งของเราทุกคนทุกท่านนะครับอุปกรณ์เครื่องกันหนาวเราแยกชิ้นส่วนเลยนะครับครับแกะออกทั้งหมดเลยนะครับ
สิ่งจำเป็นสำหรับพระภิกษุสามเณรก็คือเครื่องกันหนาว เพื่อปกป้องความหนาวเพื่อปกป้องไม่ให้ท่านเจ็บป่วย
ทั้งที่มีโบสัญลักษณ์เราแยกชิ้นส่วนที่ เจ ยี่สิบ
เพื่อปกป้องเอ่อไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บ
เจ็ด นะครับ เจยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดโซนนั้นได้เลยนะครับ
มารบกวนท่านนะคะ
เราแยกชิ้นส่วนส่วนอุปกรณ์พิธีกรรมนะครับอุปกรณ์พิธีกรรมคนนมขวดน้ำอาสนะ
ท่านสาธุชนท่านใดที่ยังอยากร่วมบุญก็ยังทันนะคะ
พิงของหอฉัตรนะครับรวมกันที่
ติดต่อมาที่วัดพระธรรมกายหรือศูนย์ศีลธรรมหรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศทั่วโลกได้ ได้มีส่วนในบุญช่วยรักษาสุขภาพ
เจยี่สิบเจ็ดเหมือนกันนะอาสนะพิง
พระภิกษุสามเณรได้
คนนมขวดน้ำนะครับ
ก็พวกเราก็จะ
หอฉัตรที่อยู่
ตามเติมระลึกนึกถึงบุญนี้ไปตลอดนะคะ
ด้านหน้ากลางพิธีไปรวมกันที่เจยี่สิบเจ็ดเหมือนกันนะครับ
แล้วรอเมื่อไหร่ที่ถึง
อุปกรณ์ของหอฉัตรไปที่ เจยี่สิบเจ็ดทั้งหมดเลยนะครับ
ฤดูหนาวเราก็จะได้ปลื้มปิติใจในบุญที่เราทำกัน